ม่านหมอกที่ไม่ได้มาจากฟ้า ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในยุคสมัยที่ป่ายังเป็นป่าจริงๆ ไม่ใช่แค่สวนป่าที่ปลูกไว้พักผ่อน เมืองลับแลในแถบภาคเหนือของไทยเรา โดยเฉพาะแถวอุตรดิตถ์หรือเชียงราย มักจะถูกลือกันว่าเป็นเมืองที่มีอยู่จริง แต่ไม่มีใครหาเจอถ้าเจ้าที่เขาไม่อนุญาต เรื่องมันเริ่มที่ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าอิน เขาเป็นพรานป่าที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน มีความชำนาญในการแกะรอยและหาของป่าที่หาได้ยากยิ่ง วันหนึ่ง อินตัดสินใจเดินลึกเข้าไปในป่าลึกที่ชาวบ้านต่างพากันเตือนว่าอย่าเข้าไป เพราะมันคือเขตดงเย็น หรือป่าอาถรรพ์ที่ลมพัดแรงตลอดเวลา แต่ใบไม้กลับไม่ไหวติ่ง อินเดินตามรอยเก้งเผือกตัวหนึ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งแดดร่มลมตก ท้องฟ้าเริ่มกลายเป็นสีส้มหม่น แต่สิ่งที่ไม่ปกติคือ หมอกครับ หมอกสีขาวนวลเริ่มลอยขึ้นมาจากพื้นดิน ไม่ได้ตกมาจากฟ้าเหมือนปกติ มันลอยขึ้นมาเหมือนควันธูป กลิ่นของมันหอมประหลาด คล้ายดอกราตรี ผสมกับกลิ่นดินเปียกๆ อินเริ่มรู้สึกว่าฝีเท้าของตัวเองเบาลง จนแทบไม่ได้ยินเสียงใบไม้แห้งใต้เท้า เขารู้ตัวอีกที เสียงนกป่าที่เคยร้องระงมก็เงียบกริบไปเสียเฉยเลย มีเพียงเสียงน้ำไหลเบาๆจากลำธารที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในแผนที่ป่าที่เขาจำได้ อินเดินตามเสียงน้ำนั้นไปจนพบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอกำลังซักผ้าอยู่ริมน้ำท่ามกลางหมอกหนาที่ปกคลุมไปทั่ว แต่แปลกที่ตัวเธอและชุดสีครามของเธอกลับดูสว่างไสวเหมือนมีแสงในตัวเอง เธอเงยหน้าขึ้นมองอินด้วยดวงตาที่สงบราบเรียบ ไม่มีท่าทีตกใจเหมือนคนเจอพรานป่าอาวุธครบมือ เธอพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่นุ่นนวลแต่ก้องกังวานว่า ท่านหลงทางหรือท่านตั้งใจมาที่นี่ อินที่ยังอยู่ในอาการงุนงงตอบไปว่าเขาหลงทาง หญิงสาวคนนั้นยิ้มที่มุมปากเล็กน้อย ก่อนจะบอกว่า ที่นี่ไม่ใช่ที่ของคนใจคด แต่ถ้าท่านเป็นคนสัตย์จริง ท่านก็พอจะพักแรมที่นี่ได้หนึ่งคืน เธอลุกขึ้นเดินนำเขาเข้าไปในม่านหมอกที่หนาทึบขึ้นเรื่อยๆ อินเดินตามเธอไปเพียงไม่กี่ก้าว เขาก็รู้สึกเหมือนเดินผ่านม่านน้ำแข็งเย็นเฉียบครู่หนึ่ง ก่อนที่ภาพข้างหน้าจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากป่ารกชัดกลายเป็นทุ่งกว้างสีเขียวขจีที่มีบ้านเรือนไม้ทรงไทยโบราณตั้งอยู่อย่างเป็นระเบียบ สภาพอากาศที่นั่นไม่ร้อนไม่หนาว แต่มันมีบรรยากาศที่นิ่งจนน่าประหลาดใจ บ้านทุกหลังสะอาดสะอ้านไม่มีฝุ่นเกาะแม้แต่นิดเดียว และที่สำคัญที่สุดคือ ที่นั่นไม่มีผู้ชายอยู่เลยแม้แต่คนเดียว หลังจากอินก้าวข้ามธรณีประตูมิติเข้ามา เขาก็ได้รู้ว่าที่นี่คือเมืองลับแล เมืองที่ทุกคนมีใบหน้ายิ้มแย้ม แต่แฝงไปด้วยความเยือกเย็น หญิงสาวที่นำทางเข้ามาชื่อว่าคำแก้ว เธออธิบายกฎเหล็กของเมืองนี้ให้อินฟัง ทันทีที่เขาเหยียบลงบนพื้นดินของหมู่บ้าน กฎนั้นมีเพียงข้อเดียว แต่เป็นข้อที่คนทั่วไปทำได้ยากที่สุด นั่นคือ ห้ามพูดโกหกเด็ดขาด ในเมืองลับแลคำพูดมีพลังมหาศาลครับ ถ้าคุณพูดสิ่งใดออกมา สิ่งนั้นต้องเป็นความจริง หากใครเผลอพูดเท็จ แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเพื่อความสบายใจ หรือที่คนเมืองเราเรียกว่า white lie ร่างกายของคนผู้นั้นจะเริ่มจางหายไป หรือไม่ก็ถูกพลังงานบางอย่าง ผลักดันให้ออกไปจากอาณาเขตเมืองทันที อินอาศัยอยู่ที่นั่นในฐานะแขกพิเศษ เขาแปลกใจมากที่เห็นว่าในเมืองนี้ไม่มีการใช้เงินตรา แต่ทุกคนแบ่งปันอาหารกันอย่างเหลือเฟือ ข้าวปลาอาหารที่นี่รสชาติดีอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมาก่อนในโลกภายนอก ข้าวสวยหอมนุ่มราวกับนวดด้วยน้ำหอมสวรรค์ ผักทุกใบเขียวสดและหวานกรอบ แต่อินสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาขนลุก คือผู้คนที่นี่แทบจะไม่คุยกันเลยถ้าไม่จำเป็น เวลาพวกเขาคุยกัน เขาจะสบตากันนิ่ง ๆ แล้วพูดประโยคที่สั้น กระชับและตรงไปตรงมาที่สุด ไม่มีคำเยินยอ ไม่มีคำด่าทอที่ไร้เหตุผล อินเริ่มรู้สึกว่าความสงบนี้มันช่างกดดัน เขากลายเป็นคนระวังคำพูดไปโดยปริยาย เพราะเขายังไม่อยากถูกโยนกลับออกไปในป่ามืดที่เขาเพิ่งจากมา คืนนั้น อินพักอยู่ที่บ้านของคำแก้ว เขาได้ยินเสียงดนตรีไทยแว่วมาตามลม เป็นเสียงขลุ่ยที่เศร้าสร่อยที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา เขาถามคำแก้วว่าเสียงมาจากไหน เธอตอบเพียงว่า เสียงของคนที่คิดถึงความลวง อินไม่เข้าใจในตอนนั้น แต่เขาก็เริ่มหลงเสน่ห์ในความงามของคำแก้ว และความสงบของเมืองนี้ จนเขาเผลอคิดว่า เขาอาจจะอยู่ที่นี่ไปตลอดกาลก็ได้ แต่ความสุขมักจะแฝงไว้ด้วยบททดสอบ อินเริ่มเห็นคนแปลกๆในเมือง บางคนดูเหมือนกำลังจางหายไปจริง ๆ อย่างที่คำแก้วบอก พวกเขาเดินอย่างไร้จุดหมาย ผิวหนังดูซีดจางเหมือนภาพวาดที่โดนน้ำชะล้าง คำแก้วบอกว่า นั่นคือคนที่เริ่มมีใจไม่ซื่อต่อตัวเอง เมื่อใจเริ่มคด กายก็อยู่ไม่ได้ นี่คือความลี้ลับของเมืองลับแลที่คนภายนอกไม่เคยรู้ เวลาในเมืองลับแลเดินไปไม่เหมือนโลกข้างนอกครับ อินรู้สึกเหมือนอยู่ที่นี่มาเพียงไม่กี่สัปดาห์ แต่ในความจริง เขาสามารถแต่งงานกับคำแก้วและมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน ชีวิตของอินดูจะมีความสุขสมบูรณ์แบบ เขาทำหน้าที่ดูแลสวนผลไม้และช่วยงานชุมชน เขาพยายามอย่างยิ่งที่จะรักษาความสัตย์จริง ไม่เคยพูดโกหกแม้แต่ครั้งเดียว เพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวที่เขารัก แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ขณะที่คำแก้วออกไปเก็บส้มในสวนลึก ทิ้งให้อินอยู่บ้านดูแลลูกชายวัยกำลังซน เด็กน้อยเริ่มร้องไห้โยเยไม่ยอมหยุดเพราะแม่ไม่อยู่ อินพยายามปลอบทุกทาง ทั้งร้องเพลง ทั้งอุ้มเดิน แต่เด็กก็ยังไม่หยุดร้อง จนกระทั่งอินเผลอทำในสิ่งที่คนจากโลกภายนอกทำกันเป็นนิสัย เงียบเสียลูก เดี๋ยวแม่ก็มาแล้วเนี่ย แม่เดินมาถึงหน้าบ้านแล้ว อินพูดออกไปเพียงเพื่อจะให้ลูกหยุดร้อง ทั้งที่เขารู้อยู่เต็มอกว่าคำแก้วยังเดินทางกลับไม่ถึง และเธอก็ยังไม่ได้อยู่หน้าบ้านอย่างที่เขาบอก ทันทีที่สิ้นคำพูดนั้น บรรยากาศรอบบ้านที่เคยสว่างไสวก็มืดครึ้มลงทันที ลมพายุพัดกระโชกเข้ามาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ทั้งที่เมืองนี้ไม่เคยมีลมแรงขนาดนี้มาก่อน ฝุ่นผงที่เคยไม่มีอยู่ กลับปลิวว่อนไปทั่ว คำแก้วที่วิ่งกระหืดกระหอบกลับมาถึงบ้านด้วยสีหน้าตระหนก เธอไม่ได้ดีใจที่เห็นสามี แต่เธอกลับมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจและหวาดกลัว ท่านพูดโกหก คำแก้วกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ ท่านทำลายสัจจะของเมืองนี้ อินพยายามจะอธิบายว่าเขาแค่ปลอบลูก เขาไม่ได้มีเจตนาร้าย แต่กฎของเมืองลับแลไม่มีข้อยกเว้นสำหรับเจตนา ความจริงคือความจริง และความเท็จคือความเท็จ พื้นดินที่เขายืนอยู่เริ่มรู้สึกเหมือนดินโคลนที่กำลังจะสูบเขาลงไป ชาวบ้านเริ่มมายืนล้อมรอบบ้านของเขาด้วยใบหน้าที่ไร้อารมณ์ แต่แววตาของพวกเขาดูเหมือนกำลังมองคนแปลกหน้าที่ไม่ควรอยู่ที่นี่อีกต่อไป คำแก้วโผเข้ากอดลูกชายไว้แน่น เธอรู้ดีว่าเวลาของอินที่นี่สิ้นสุดลงแล้ว เธอรีบวิ่งเข้าไปในครัวแล้วหยิบถุงย่ามใบหนึ่งยัดใส่มืออิน เอาสิ่งนี้ไป แล้วอย่าเปิดดูจนกว่าจะพ้นเขตม่านหมอก นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ฉันจะให้ท่านได้ รีบไปเสียก่อนที่ป่าจะกลืนท่านไปตลอดกาล อินถูกแรงลมประหลาดผลักดันให้ออกจากหมู่บ้าน เขาเดินกึ่งวิ่งกลับไปทางลำธารเดิมที่เขาเคยเจอคำแก้วครั้งแรก บรรยากาศรอบข้างดูบิดเบี้ยวไปหมด ต้นไม้ดูเหมือนปีศาจที่กำลังยื่นมือมาฉุดกระชากเขา หมอกสีขาวเปลี่ยนเป็นสีเทาดำและหนาทึบจนมองไม่เห็นทาง เขารู้สึกหนักอึ้งที่หัวใจ ความเศร้าโศกจากการต้องพรากจากครอบครัวทำให้เขารู้สึกหมดแรง แต่ย่ามที่คำแก้วให้มากลับหนักขึ้นเรื่อยๆ จนไหล่ของเขาแทบจะสุด ทุกก้าวย่างที่เขาก้าวออกห่างจากเมืองลับแล เขาจะรู้สึกเหมือนความจำบางส่วนค่อยๆเลือนหายไป ความรู้สึกหนักในย่ามทำให้เขาหงุดหงิด อะไรกันเนี่ย ในยามที่เอาตัวรอดแทบไม่พ้น ทำไมยังต้องแบกของหนักๆแบบนี้อีก อินหยุดพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ซึ่งเขาจำได้ว่าเป็นจุดกึ่งกลางระหว่างโลกทั้งสอง เขาตัดสินใจเปิดย่ามออกดูเพื่อจะทิ้งของหนักๆนั้นเสีย สิ่งที่เขาเห็นในย่ามคือ แง่งขมิ้นจำนวนมากที่ดูเหลืองอาราม แต่หนักราวกับก้อนหิน อินหัวเสียมาก เขาคิดในใจว่า คำแก้วนะคำแก้ว ให้ขมิ้นมาทำไมมากมายในเวลาแบบนี้ มันจะไปมีค่าอะไรสู้ทองสู้หยกล่ะ ด้วยความโมโหและเหนื่อยล้า อินหยิบขมิ้นเหล่านั้นขว้างทิ้งลงข้างทางไปเกือบหมด เหลือติดก้นถุงไว้เพียงแง่งเดียวเพื่อเป็นที่ระลึกถึงเมีย เขารีบออกเดินต่อ จนกระทั่งม่านหมอกสีเทาเริ่มจางหายไป และเสียงนกป่าในโลกความจริง เริ่มกลับมาส่งเสียงร้องอีกครั้ง เมื่อเขาพ้นจากเขตป่าอาถรรพ์และมาถึงชายป่าที่คุ้นเคย แสงแดดสุดท้ายของวันส่องลงมากระทบที่ย่ามของเขา อินรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ เขาเปิดย่ามออกดูอีกครั้ง และคราวนี้เขาก็ต้องแถบล้มทั้งยืน ขมิ้นแง่งเดียวที่เหลืออยู่นั้น บัดนี้ได้กลายเป็นทองคำแท่งบริสุทธิ์ที่มีน้ำหนักมหาศาล อินรีบหันหลังกลับไปมองทางเดิมที่เขาเพิ่งเดินมา เขาพยายามมองหาเศษขมิ้นที่เขาขว้างทิ้งไปตามทาง แต่ทุกอย่างหายไปหมดแล้ว ไม่มีรอยเท้า ไม่มีหมอกสีเทา มีเพียงป่ารกที่เงียบเชียบ เขาพยายามวิ่งกลับไปหาจุดเดิมที่ขว้างขมิ้นทิ้ง แต่ไม่ว่าจะเดินวนไปกี่รอบ เขาก็พบเพียงแต่ป่าทึบที่ไม่มีทางออกไปสู่เมืองลับแลได้อีกเลย เขาร้องไห้ออกมาด้วยความสมเพชตัวเอง ทองคำในมือมีค่าอะไรเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาสูญเสีย ทั้งลูก ทั้งเมีย และความสุขที่แท้จริง
อินกลับมาที่หมู่บ้านของเขาพร้อมกับทองคำแท่งนั้น แต่เขากลับกลายเป็นคนเสียสติในสายตาชาวบ้าน เขาเล่าเรื่องเมืองลับแลให้ทุกคนฟัง เล่าเรื่องลูกและเมียที่รอเขาอยู่ แต่ไม่มีใครเชื่อ ทุกคนคิดว่าเขาหายไปในป่าหลายปี ซึ่งจริงๆในโลกภายนอกผ่านไปเกือบสิบปีแล้ว จนเพ้อเจ้อไปเอง เขากลายเป็นเศรษฐีจากการขายทองคำแท่งนั้น แต่มันเป็นเศรษฐีที่ทุกข์ใจที่สุด อินใช้เงินทั้งหมดจ้างพรานเก่งๆ จ้างคนนำทางเพื่อจะกลับไปที่ดงเย็นอีกครั้ง เขาพยายามทำทุกอย่าง ทั้งการบวงสรวงเจ้าป่าเจ้าเขา การถือศีลกินเจเพื่อให้ใจสะอาดพอที่จะมองเห็นม่านหมอกนั้นอีกรอบ แต่ปีแล้วปีเล่า เขาก็ไม่เคยพบลำธารแห่งนั้นอีกเลย เขาเห็นเพียงป่าธรรมดาที่มีแต่ยุงและสัตว์ร้าย ความทรงจำเกี่ยวกับทางเข้าเริ่มพร่าเลือนไปตามกาลเวลา เหลือเพียงความรู้สึกผิดที่ยังคงชัดเจนอยู่ในใจ ทุกครั้งที่เขาเผลอพูดโกหก หรือแม้แต่เห็นคนอื่นพูดปด เขาจะรู้สึกเจ็บปวดนั้นหน้าอกเหมือนมีใครเอาเข็มมาทิ่มแทง ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวง บางครั้งอินจะไปนั่งที่ชายป่า แล้วเขาก็จะได้ยินเสียงขลุ่ยแว่วมาตามลม เสียงที่เคยได้ยินในเมืองลับแล เสียงของคนที่คิดถึงความลวง บัดนี้เขารู้แล้วว่าเสียงนั้นหมายถึงอะไร มันคือเสียงสะท้อนของดวงวิญญาณที่ไม่อาจกลับไปสู่ความสัตย์จริงได้อีกต่อไป เรื่องราวของอินและเมืองลับแล กลายเป็นตำนานบทเรียนที่พ่อแม่ในหมู่บ้านเอาไว้สอนลูกหลานว่าคำพูดสำคัญกว่าชีวิต และความสัตย์จริงคือทางเดียวที่จะนำไปสู่สวรรค์บนดิน อินใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างโดดเดี่ยว จนกระทั่งวันที่เขาหมดลมหายใจ ชาวบ้านบอกว่าเห็นชายแก่คนหนึ่งเดินเข้าไปในป่าดงเย็น ท่ามกลางหมอกหนาที่จู่ๆก็เกิดขึ้นมาในหน้าแล้ง และเขาก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย
อินใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างโดดเดี่ยว จนกระทั่งวันที่เขาหมดลมหายใจ ชาวบ้านบอกว่าเห็นชายแก่คนหนึ่ง เดินเข้าไปในป่าดงเย็นท่ามกลางหมอกหนาที่จู่ๆก็เกิดขึ้นมาในหน้าแล้ง และเขาก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย บางก็ว่าเขาได้กลับไปหาคำแก้วแล้ว แต่บางก็ว่าเขาถูกป่ากลืนไป เพื่อชดใช้คำลวงที่เขาเคยทำไว้ และนี่คือเรื่องราวของเมืองลับแลครับ ดินแดนที่สอนให้เรารู้ว่า บางครั้งสิ่งที่หนักที่สุดไม่ใช่ทองคำแต่คือความจริงที่เราต้องแบกรับไว้ให้ได้ตลอดชีวิต